สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ พามาดูอีกหนึ่งทีมงานครับ ซึ่งมีแต่ความมัน ตามรายงานนะครับผมจาก คนขับล็อกกี้สีแดงคันนี้ครับผม เสียยะ วันนี้ มาสังกัดอยู่กับทีมงานช่อมะลิ พิกัดครับบ้านสำโรงนะครับบ้านสำโรงอำเภอ ลำดวน ไม่แน่ใจนะครับ ลำดวนหรืออำเภอเมืองไม่แน่ใจ อยู่แถวๆนี้แหละ จังหวัดสุรินทร์แน่นอนครับ ปล่อยตัวไปแล้วครับ ล็อกกี้สีแดง เสียยะจากบ้านยางบ่ออีชุมพลบุรีสุรินทร์ นะครับผม ปีที่แล้วเนี่ยอยู่กับทีมงานพายชุมพล ปีนี้มาอยู่กับทีมงานช่อมะลิครับ ก็ถือว่าวิ่งงานปากบ่อครับใกล้ๆนี่จุดนี้ก็เป็นที่เทนะครับใกล้ๆเลย แล้วก็บริเวณด้านหน้าครับทางออก ประมาณ ไม่ถึงห้าร้อยเมตรครับก็จะถึงที่เทแล้ว รถแบ็คโฮแคท สามหนึ่งสอง ดี ทีมงานช่อมะลิ วันนี้จวดมันๆครับ โอ้ตักไวมากเลย ขนาดลอกหน้าดินบางๆนะครับ ฝีมือคนขับแมคโครระดับปรมาจารย์เลยครับ ลอกหน้าดินบางๆขนาด ประมาณ สิบยี่สิบเซนนี่แหละครับ บางมาก สิบเซนได้ครับ เท่ากับฟันรถ แบ็คโฮเลยนะครับผม นี่ผลงานสวยงามมากครับ ยังกับเอารถเกรดเดอร์มาเกรดไว้เลย เสมอหลุ่ม วันนี้วิ่งกันหนึ่งสองสาม สี่ห้าครับ ห้าคัน ทีมงานช่อมะลิ ห้าคันนี้ก็จะเป็นล็อกกี้หนึ่งในทีมงานครับ นั่นก็คือ เสียยะของเรานั่นเองครับ ตักไวมาก รุ่นนี้แรงดีไม่มีตกอยู่แล้วครับ ไม่มีสะดุดเลย แคท สามหนึ่งสอง ดี ก็ไม่รู้ว่าทีมงานเขาจะหยุดสงกรานต์กันเมื่อไหร่นะครับผม สงกรานต์ปีหกสี่ วันนี้เวลาที่บันทึก วิดีโอนี้นะครับ ก็คือวันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกสี่ ครับ ไปแล้วครับ จวดครับ ถอยยาวครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมเจอทีมงานช่อมะลินะครับ รอบ อ่า ครั้งแรกอยู่ที่ ถนนเลี่ยงเมือง สุรินทร์นะครับ สายปราสาท สายสุรินทร์ปราสาท วันนั้นก็มีโอกาสได้ เจอแล้วก็ทักทายอยู่ อ่า ข้างทางครับ แต่ไม่ได้เข้าบ่อดิน วันนี้มีโอกาสมาแล้วก็มาถึงบ่อดินครับ ก่อนจะหยุดยาว สงกรานต์ปีหกสี่ แต่ไม่รู้ว่าจะได้เล่นน้ำหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าโรคระบาดตอนนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายครับ ระลอกใหม่มาอีกแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆสาขาอาชีพครับผม โดยเฉพาะอาชีพ ที่ต้องใช้แรงงานเนี่ยนะครับ หาเช้ากินค่ำเนี่ยเป็นผลกระทบไปหมดเลย เสียยะของเราลงมาแล้ว สวัสดีครับ
ยอดเลย
บ่กินฮอดบ้านดิ
ไอ้กำอื่นหรอก
ฮะ
คิดฮอด
กลับพรุ่งนี้
เอาเอางานตัวนี้ให้แล้วสิครับ
โอ้เก็บงานบ่นี่โอ้ยเกือบมาไม่เกือบไม่ได้ถ่าย
เอาไปใส่มาเนี่ย
ไปดูเอาเกณฑ์ทหาร
อยู่ใส่
กระสัง
งานเฮาเป็นจังได
ฮะ
งานที่ว่า
กับสิบสามอยู่นี่ก่อน
เป็นจังได
สิบสามอยู่ อยู่กระสังนี่ไหม
ก็นั่นล่ะมันเป็นจังไดมันได้คือต่อบ่
ก็เขาก็ว่าชั่วเด้บ่มีการยกเลิกเด้
ถามว่าเดียวไปเงียบกริบว่ะ
<laughs>
บ่ตอบบ่หยังเลย
แต่ก็บ่แน่นะห้าหอดมือห้าสั่งยกเลิกกระทันหันเฮ็ดจังได
ก็นั่นล่ะบ่ฮู้คือกันมันเป็นจั่งซี้แหล้วบ่อยากเสี่ยงแหล้วเนาะเนาะ จั่งใดบ้านเราบ่ได้ทหารแหน่
สวัสดีครับ
ไอ้สติ๊กเกอร์แหมเต็มรถเลยข้อยให้ติดหมดทุกคันเนาะ เหลือแต่คันหนึ่งเอาเอาสติ๊กเกอร์มาให้หน่อยเดี๋ยวคันหนึ่ง
ใช่ บ่ทันได้ติ
เออบ่ทันได้เบิดว่าเบิดก่อนว่า
เออ อ๋อเสียยาบอกว่าเอาแค่ดินหมด หมดแปลงนี้ก็เหลือนิดเดียวครับ ประมาณยี่สิบเที่ยวได้ แล้วก็หยุดงานเลยฉลองมีล้มหมูหรือเปล่าเท่าแก่
บ่รู้คือกันนะ
แล้วหยุดไปถึงวันไหนนี่
หมดแล้วมั้ง
หยุดยาวอยู่เนาะ
ยาว
หลังสงกรานต์ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
หน่วย
มาอยู่นี่เป็นไงเจอสาวๆแถวนี้ติดใจไม่อยากกลับบ้านเลยวะ
อ๋อ อ๋อบ่มีดอกบ่เจอบ่หยังดอกอยู่แต่นำทุ่งนำหยังจั่งซี้ไผสิเจอหยังดอก
แม่นบ่เนาะเมื่อนั้นคือเห็นไป
ไส
แถวแถววิไลการอาชีพอยู่
มีได้หยังไปเทบอกว่าไปเทอาชีวะบอกว่าให้มาก็บ่มาเนาะ
เอาตอนนั้นติดงานอยู่เนาะ <laughs>
เอาว่าเทอาชีวะเด้อว่ามาถ่ายเบิ่งน่ะ
บ่ได้สาวอาชีวะนั่งรถนำติ
บ่บ่แม่นคนจั่งซั้นเนาะ
แม่นอยู่บ่
บ้า หน่วย
ไม่แน่นะครับบนรถอาจจะซ่อนใครไว้ก็ได้นะ
ซอยดอกซุมื้อนี้บ่แม่นคือเก่า
เอาไปทอก็ได้ออกทางไม่
ฮะตัดขาอีกแล้ว
ฮะ โอ้ตัดปลายขาย แล้วก็เอาออกฝั่งนี้ก่อน
นั่นแหละ
อ๋อแล้วจะใส่แบบไหนใหม่เนี่ย
รอชม
รอชม
รอชมเองไม่บอก
รอชมตอนต่อไป ปี
หลังสงกรานต์นี่ล่ะ
ปีนี้นี่คุณสามปลายแล้วนะนี่ <laughs> <laughs> ไหนจะกลวยไหนจะหม้อก๋วยเตี๋ยว
ตั้งแต่ ตั้งแต่คุณพาผมไปทำท่อกรวยนั่นแหละ
<laughs>
มาไม่อะไรต่ออะไรครับ
โอ้โห ล็อกกี้สีแดงคันนี้ครับ
เอารถ รถผู้ใด รถผู้ใด ขับรถให้
อมอด
อ๋อมันไปขับขึ้นแล้วสิ
ไปแล้วจะมาหยุด เดือนเมษานี่ยังไม่ได้วิ่งสักเที่ยวเลย เอารถไปต่อทะเบียนแล้วก็
เรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย ก็รอหลังสงกรานต์
เป็น เป็นบุรีรัมย์บ่
แมนแล้ว
บุรีรัมย์เต็มตัว
แมนบุรีรัมย์เต็มโตเลยบัดนี้
เป็นชื่อเราแล้ว เรียบร้อย นี่เรื่องขั้นนี้แหละว่าท่านเด็กที่นี่ว่าจะเอาว่าที่ขั้นนี้ขั้นนี้ สติ๊กเกอร์นะ เออมีคนขอว่าเอาไว้เพื่อเด้อ กลับบ้านมีการโทรมาว่า ที่บอกว่าสติ๊กเกอร์อยู่กับผมหลายก็เลยเขาว่ากลับบ้านไรเด้อเออได้แจกไม่เอา
เออ
คันหนึ่งปากบออยู่นั่นเด้
อยู่ใส่
ใหญ่มาสองคันเลยเด้ ข้างเข้าไปบ้านเลยที่เราต้องไป ใหญ่มาขับรถไหนผู้ใดอยู่นั่น
ปล่อยตัวครับ
เราจะคิดว่า
เอาไปถอยมา ไปแล้วครับเสียยะ นานๆมาเจอกันทีครับเมาส์มอยกัน สักหน่อยทั้งหน้าไมค์และหลังไมค์ ว่ากันไปครับ เมื่อก่อนนี้ก็วิ่งด้วยกันนี่แหละครับเสียยะนี่นะครับ แต่ก่อนนี้เด็กเยอะเดี๋ยวนี้ไม่รู้มีเด็กหรือเปล่าเอาไปซ่อนไว้ไหนก็ไม่รู้ นะครับผม หนุ่มหล่อหน้าตาดี ล็อกกี้สุดสวย นะครับ ก็เลย สาวตึมเป็นธรรมดาครับ สำหรับคันนี้ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะปิดท้ายที่เสียยะคันนี้ครับ สำหรับทีมงานช่อมะลิรอบนี้คลิปหน้าเราจะไปดูที่เทกันบ้างครับ ไปดูการเทดินกันบ้างคลิปหน้าครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ